เดี๋ยวไปให้เจ๊ฝนปอกฟักทองให้กินดีกว่า เจ๊ฝน เจ๊ฝน
อะไร
หิวฟักทองอ่ะ
อันนี้ฟักทองเหรอ
ใช่ดิ เห็นเป็นอะไร
โอ้
โอ้ ปอกให้กินหน่อยได้ไหม
ได้
แต่ต้องปอกให้เปลือกหมดภายในห้าครั้งนะ
ห้าครั้งเองเหรอ
เออทำได้เปล่า
ได้
เออทำได้อีกนะ
ได้
โอเค ไป เริ่มปอกกันเลย ถ้าปอกหมดแจกไอโฟนเลยเจ๊ฝน
โอ้ยไอโฟนสีส้มใช่ไหม
ใช่ใช่ทำไม่ได้เนี่ย สีส้มเหมือนฟักทองเลย
ได้ มา
อ่า ได้หรือเปล่าครับครั้งที่หนึ่งโอ้โหมาดีนะ
โอ้ย สีสวยอ่ะ
มาดีนะ ครั้งที่สองอุ้ยสวยดีดีเจ๊
อุ้ย อุ้
อุ้ยเลขสองโอกาสได้ได้เจ๊ทำได้เจ๊ทำได้นะทำได้นะ
ย เหลืออีกสองเองนะ
ทำได้ดีครั้งท้ายทำได้เจ๊เจ๊เพื่อไอโฟน
อุ้ย อุ้ย
เย้
ไอ้
เอ้า
อะไรอ่ะ
เอ้า
อะไร
เดี๋ยว เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ก็ปอกหมดแล้วนี่ทุกคน
โอ๊ยทำไมอ่ะ
เออทำไมยังแพ้อ่ะ เอ้ย น้องๆ มันเหลือตรงไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ
อุ๊ย
อู้อย่างนี้เจ๊ฝนก็อดได้โฟนสิ
อะไรอ่ะ
อู้นึกว่าจะได้แล้ว อดเหมือนเดิม